ครับ สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
ครับผม
นี่แหละช่วงนี้ฟ้าฝนนะ
ครับ
พ้นจากร้อนมาแล้วเจอฝนเลยพี่โอนะครับก็ช่วงนี้
ก็ ชุ่มฉ่ำ
แจ้งท่านผู้ชมไว้เลยว่าเราอาจจะมาแบบไม่ได้ตรงเวลาฟ้าฝนเปิดเป็นใจเดี๋ยวเรามาเลยนะครับ
ครับผม
มาก็เดี๋ยววันนี้ สำหรับโอกาสพิเศษแบบนี้ครับต้อนรับหน้าฝนพี่โอ
ครับ
ลดไปเลยหลังละแสนสำหรับโครงการนี้ด้านหลังเรานะเดี๋ยวรอรถผ่านนิดนึงนะครับ
อ่า อ่า
ไม่ได้ นะครับนี่แหละครับท่านใดที่อยากมีบ้านสวยๆนะครับทำเลดีๆแบบนี้ครับติดถนนเส้นหลักนะด้านหน้าติดถนนลาดยางแบบนี้นะครับ นี่เลยครับกับแล้วก็มีตัวโปรโมชั่นนะครับจะรับเป็นเงินสดก็ได้หรือว่าจะรับเป็นส่วนลดก็ได้
ครับผม
นะครับกับมูลค่า 100,000 บาท นะสำหรับบ้านด้านหลังเรานี่เลย
ก็ ครับผม
นะครับพี่ขอรายละเอียดหน่อยด้านหลังเรา
ก็เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ บ้านเดี่ยว1ชั้น 3 ห้องนอน
ครับ
2 ห้องน้ำนะครับปลูกบนเนื้อที่
ครับ
74 ตารางวานะครับ
ต้องย้ำว่าอันนี้คือบ้านมือหนึ่งสร้างเสร็จพร้อมส่งมอบทันทีนะครับถ้าคุณสนใจมาตรวจรับมอบมาส่งงานกันพร้อมมาดูให้ถูกใจเลยนะครับ
ครับผม ครับ
นี่เลย
ก็เป็นบ้านสวยๆ ทรงโมเดิร์นนะครับ
ใช่
ค่อนข้างจะแบบ สบายตา แล้วก็ที่สำคัญทำเลดีมากๆเลยนะครับ
ทำเลยดีนะ
ครับผม
ต่อตรงนี้ติดถนนเส้นหลักแบบนี้ต่อยอดทำเป็นร้านค้าได้เป็นโฮมออฟฟิศได้เป็นร้านอาหารได้นะตรงนี้นะเป็นร้านอาหารเล็กๆน้อยๆได้เลยนะครับโอ้โหเพราะ
ครับผม ครับ ได้ เพราะว่า
ติดเส้นหลักนะ
ติดถนนภายในตัวบ้านก็กว้างขวางครับ
กว้างขวาง
ถือว่าวางแบบบ้านไว้ได้ดีมากๆเลย
ครับก็ตัวบ้านก็อย่างที่พี่โอบอกครับก็ให้เป็นแนวสไตล์โมเดิร์นนะ
ครับ
แล้วก็ให้สีเป็น
เขียวอ่อน
ออก เขียวอ่อนแบบดูสบายตานะ
ครับ
earth tone หน่อยดูแล้วเข้าสบายตา
แล้วก็
ด้านหน้าก็ให้ประตูไว้ค่อนข้างกว้างเลย
ประตูใหญ่เลย
นะครับกว้างเลี้ยวเข้าง่ายออกง่ายนะเนี่ย
ครับผม เข้าออกสะดวกครับ
ครับแล้วก็เบาประตูตรงนี้นะครับแล้วก็คือถ้าเกิดใครมา ต้องการเพิ่มอีกสักนิดนึง ติด มอเตอร์ไฟฟ้า
เป็น ก็ได้ครับผม
สบายเลย
เพื่อความสะดวกนะครับ
นะครับแล้วก็รอบด้านก็รั้วชัดเจนนะครับโอ้74 ตารางวานี่เยอะนะพี่โอ
ถือว่าเยอะมากๆนะครับ
เยอะนะ74 ตารางวานี่ถือว่าเป็นบ้านเดี่ยวที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะ
ก็เมื่อคืนนี้ก็ฝนที่อุตรดิตถ์ ก็นำหนักเลยถือว่าเมื่อคืนนี้หนักนะครับมีทั้งลมทั้งพายุวันนี้ก็ถือว่า
ตกทุกวันอะตกทุกวัน ตกทุกวัน นะครับ
เป็นโอกาสที่ดีเลยคุณ
ต้อง
ดูบ้านหลังฝนตก
ใช่มาเลยนะครับเดินเข้ามาหน้าบ้านก็จะเจอกับตัวบริเวณบ้านก็ตรงนี้เขาก็เทเป็นพื้นปูนไว้ให้สำหรับ
<laughs> ครับผม ครับ
ทางเข้าบ้านหรือเป็นที่จอดรถแต่ถ้าใครจะอยากจะจอดรถด้านในนะครับก็จอดได้ 1-2 คันด้านในอยู่แล้วด้านขวามือเราด้านที่ยอกเชียงรายชี้เนี่ยเป็นที่จอดพื้นที่จอดรถ
ครับผม แล้วก็ด้านหน้ายังมีบริเวณสำหรับจัดสวน ได้อีกนะครับ
ใช่
ก็ เขาให้พื้นที่ไว้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับผม
ใช่ ก็ท่านใดที่กำลังมองหาที่พักอาศัยอ่ะผมว่าราคาเนี่ยดีแล้วโปรโมชั่นดีสำหรับที่นี่เปิดราคาเลยพี่โอ
ครับผม บ้านเดี่ยวหลังนี้นะครับอยู่ที่โครงการท่าทองนะครับใกล้กับโรงเรียนเจริญบัณฑิตนี่เองครับผม
บ้านเดี่ยวมือหนึ่งเนี่ย ครับ เจริญวิทยา
เจริญวิทยาครับผม
เอางี้แยกท่าทองอ่ะแยกสามแยกไฟแดงท่าทองก็จากโลตัสมาสักประมาณ
แยกท่าทองครับผม
3-4 กิโลเมตรแค่นั้นเอง
ใช่ครับผม
นะครับก็เข้ามาจากเส้นอุตรดิตถ์พิชัยเนี่ยสร้าง เส้น4เลนใหม่เนี่ยก็เข้ามาสักประมาณ200 เมตรนะครับก็บ้านก็อยู่ติดถนนเส้นหลักแบบนี้เลยครับพี่โอนะครับ
ครับผม ครับเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ1ชั้น3ห้องนอน2ห้องน้ำครับบนเนื้อที่74ตารางวานะครับกับราคาเพียงแค่2,450,000
ครับ
บาท
2,490,000นะครับ
90,000
แต่ที่สำคัญอย่างที่ยอกบอกมีส่วนลด
ครับผม
100,000 คุณจะรับไปเป็นส่วนลดก็ได้หรือจะรับเป็น gift voucher เป็นเงินสดไปก็ได้
เดี๋ยวนะ นอกจากของแถมภายในบ้านที่เขา
ใช่
แถมปั๊มน้ำเมื่อกี้กำลังตั้งอยู่เลยติดตั้งอยู่แล้วก็แอร์เห็นไหมว่าผมเห็นมีแอร์แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น
ใช่ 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 ใช่
แล้วก็ยังมีส่วนลดอีก
มีส่วนลดอีก 100,000
โอ้โห คุ้มค่าเลยทีเดียว
เอางี้ ซื้อไปไม่ต้องพกเงินสดมาเพราะผมบอกเลยว่าด้านหลังอ่ะที่ผมขายไปพื้นที่เล็กกว่านี้
ครับผม ครับ
ตัวบ้านเล็กกว่านี้ ธนาคารออมสินปล่อยอนุมัติสินเชื่อมาที่2,500,000
โอ้โห
เท่ากับคุณ
เดี๋ยวนะได้ส่วนลดโอ้โห
ใช่
นี่เลยนะ
<laughs>
โอ้โห
ไปเดี๋ยวเราไปดูในบ้าน
ครับพาไปดู
นะครับ
ครับตัวบ้านก็เป็น พื้นยกสูงนะครับนี่ก็
ด้านหน้าบ้านก็ให้เป็นตัว
ครับผม
กระเบื้องที่แบบ ใช้สำหรับปูพื้นที่หน้าบ้านนะไม่ลื่นนะ
ครับผม
สวยๆแล้วก็เป็นตัวบ้านก็ยกมาสักประมาณ70 เซนนะครับจากพื้นถนนนะครับสวยๆกำลังดีด้านหน้าบ้านนี่สามารถ
มีระเบียง ก็
ใช้สอยประโยชน์ได้เยอะนะ
ได้ก็วางโต๊ะกาแฟ
วางโต๊ะวาง
นั่งเล่นได้ครับผม
หน้าบ้านสบายเลยนะครับตัวบ้านก็ยกสูงขึ้นมา
แล้วก็ไฟ รอบก็เขาติดตั้งไฟให้รอบเลยนะครับเนี่ย
ใช่
แต่ตกแต่งไฟแล้วก็ที่สำคัญนะ
เดินเข้ามาตรงหน้าบ้านก็จะเป็นตัว
ประตู
เป็นประตูอลูมิเนียมกระจกนะครับตัวนี้ให้เป็นสีเขียวไว้
กระจกสไลด์ โอ้ เนี่ยผมอยากได้มากเลยประตูแบบเนี้ยโหที่บ้านผม กำลังเล็งเลยเนี่ยอย่างเงี้ยผมชอบเลยครับผม
กว้างขวางนะ
ครับ
มา เดี๋ยวพาเข้าไปดูในบ้านแล้วกัน นะครับ ไอพี่โอหลังนี้พี่โอไปทำไฟมาให้เขายังไปติดต่อไฟฟ้ามายัง
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยนะเดี๋ยวลองทดสอบไฟฟ้ากันหน่อย
ครับผม
นะครับ นี่ครับก็เดินเข้ามาในบ้านก็จะเจอกับตัวโถงหลักนะพี่โอเดินเข้ามานี่ค่อนข้างกว้างขวางครับตัวพื้นให้เป็นแกรนิโต้ลายหินอ่อนนะครับกระเบื้อง
ครับ
60x60 นะระบบฝ้าเป็นซีไลน์เป็นแบบฉาบเรียบนะครับ ระบบไฟทั้งหมดเป็นตัว LED นะครับเป็นแบบฝังนะครับ
LED
เป็น LED แบบฝังนะตรงนี้
เปิดด้านนี้ ครับผม
กว้างขวางนะครับเดินเข้ามาด้านในบ้านเพราะอย่างที่ยอฟบอกตัวที่ดิน74ตารางวา
กว้างขวาง ครับ
พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านเนี่ยประมาณ120ตารางเมตรกว้างนะครับ
โอ้โหกว้างเลยนะครับ
กว้างนะ ใครที่กำลังมองหานะมีงบ ผมบอกเลยว่าถูกมากกับราคาบ้านมือหนึ่งนะตอนนี้นะครับ
ใช่ ครับผม
เมื่อหักส่วนลดไปแล้วคุณได้บ้านแบบราคาไม่ข้าม2.5
โอ้โห
ล้านนี่คือ
ใช่เข้า
คุ้มๆนะต้องย้ำว่าเป็นมือหนึ่งนะ
พร้ อมเข้าอยู่เลยคุณก็ได้ส่วนที่เหลือก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาตกแต่งภายในบ้านได้อีกครับผม
ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่ มาเดี๋ยวให้บีโอพาเดินเข้าไปดูทางฝั่งนู้นก่อนก็ได้
ก็ อ่ะ นี่เลยห้องนอนแรก นี่ติดบ้านเลยพาไปดูห้องนอนแรกเลย นี่ตัวนี้นะครับเป็นห้องนอน The Best เลยครับเป็นห้องนอน bedroom ห้องนอนใหญ่นะครับในนี้นะครับจะมีความ
โอ้กว้างขวางนะครับ
ครับผมก็จะมีความพิเศษก็คือมีห้องน้ำในตัวนะครับที่สำคัญติดตั้งแอร์แถมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อ มิตซูนะฮะมิสเตอร์สลิมนะครับตัวนี้ใครเข้ามาอยู่ก็แถมฟรีนะ
ครับผม ครับ
ติดตั้งไว้ให้ได้เลย นะครับตัวนี้เป็นลักษณะเป็น master bedroom เนาะห้องนอนใหญ่เนาะก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัว
ครับผม เป็นเนาะ ใช่
นะครับ
มีห้องน้ำในตัวห้องน้ำโอโถงกว้างมากนะครับ
ห้องน้ำก็อ้าวเครื่องทำน้ำอุ่นว่าไงพี่โอ
ก็มีแถมให้
นะครับโอ้โห
โอ้โห ใหม่ทุกอย่างนะครับ
แยกห้องน้ำแยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับปูกระเบื้องชนฝ้านะครับเรียบร้อยนะครับสวยๆสุขภัณฑ์เป็นของคอตโต้นะ
<laughs> ครับ จะเปิดไฟ ครับผม
นี่เดี๋ยวเปิดไฟนิดนึงแล้วกันนะครับสุขภัณฑ์เป็นของคอตโต้นะ
ถือว่ากว้างขวางครับห้องน้ำใช่
กว้างครับ เข้ามาข้างในเย็นนะครับนี่บอกเลยเข้ามาข้างในเนี่ยฝ้าเขาให้ไว้ค่อนข้างสูงนะพี่โอ
ครับผม
เลยแบบมันดูไม่อึดอัดดูแบบสบายๆนะครับเนี่ยตัวนี้ก็เราเปิดนี้ออกมาก็โอ้โหง่ายเลย ให้เป็นกระจกบานใหญ่นะครับ ใส่ผ้าแล้วสวยนะไป เดี๋ยวห้องต่อไปครับ
ถัดจากห้องนอนที่หนึ่งนะครับนี่ก็เป็นห้องนอนที่สอง ครับผม อันนี้ก็จะเป็น ห้องนอนที่สองครับติดกับตัวบ้าน
ก็ภายในบ้านก็ให้เป็นสีขาวขาวครีมเนาะพี่เนาะ
ครับผม
นะครับก็ตัดด้วยตัว เฟียมเป็นตัว กระจกอลูมิเนียมกรอบสีดำนะครับสีสวยนะครับก็ให้บ้านเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ ส่วนพวกระบบไฟระบบฝ้าก็ชัดเจนอยู่แล้วก็เป็นระบบ
ครับ
C-line นะครับฝ้า นะครับ
ก็เดินระบบท่อไฟอะไรให้เรียบร้อยครับเข้ามาก็สามารถใช้ได้เลย
โอ้
อันนี้เป็นห้องนอนที่สองครับกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ
วันนี้เราเอาบ้านมือหนึ่งมาขายในราคามือสองป่ะเนี่ย
โอ้โหถูกจัดเลย
<laughs> ถูกนะเนี่ย
ครับผม
ถูกนะถูกมาก
ถัดจากห้องนอนที่สองครับอันนี้เป็นห้องนอนที่สามนะครับ
นะครับ
เปิดไฟนี่ ห้องนอนนี้ก็ กว้างขวางเหมือนกัน
ครับ
นี่ครับผม ตัวห้องนอนก็จะติดกับบริเวณหลังบ้านนะครับ เปิดมา
ต้องบอกว่าสำหรับโครงการนี้เนี่ยโครงการบ้านท่าทองบ้านเดี่ยวท่าทองเนี่ยมีทั้งหมดอ่ะ8ยูนิตแต่ตอนนี้จะเหลือแค่2ยูนิตสุดท้ายนะครับเดี๋ยวน้องเบนซ์ซูมไปดูด้านหลังนิดนึงมีเพื่อนบ้านชัดเจนนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่ครบทุกหลังนะครับ
ครับ สอง อ๋อ ครับผม
นี่เลยครับ
บ้านน่าอยู่นะครับร่มรื่น
นี่ พี่โยลองชี้หน่อยเอามือชี้ไปหน่อยนิดนึงไอ้หลังนี้หลังตรงกลางนี้
นี่
หลังตรงกลางนี้
นี่นี่
นี่ สำหรับท่านใดงบจำกัดอันนี้ผมบอกเลยอันนี้กำลังรอส่งมอบงานกันอยู่สำหรับหลังที่พี่โยกำลังชี้นะครับหลังนี้เดี๋ยวรอเสร็จเดี๋ยวเรามาหลังนี้ 2,250,000พี่โยบ้านมือหนึ่ง 2,250,000ที่สำคัญ
ครับผม ครับ โอ้โห
ลดเหมือนกันอีก100,000
รีบๆกันหน่อยนะครับมีทั้งของแถมมีทั้งส่วนลดโอ้โห
ใช่ ได้ส่วนลดเหมือนกันอีก100,000เท่ากับหลังกลางตรงกลางเนี่ย ถ้าท่านใดมีงบประมาณจำกัดนะบอกเฮ้ยอยากได้บ้านมือหนึ่ง
ครับ
แล้วงบจำกัดหน่อย หักส่วนลดแล้ว 2,150,000 บาท
ครับผม
คุ้มสุดๆราคานี้ฟรีอะไรบ้างนะครับค่าโอนค่าภาษีต่างๆค่าจดจำนองฟรีให้นะครับ
ใช่ ครับผม
ปั๊มน้ำถังเก็บน้ำชุดหนึ่งนะแอร์เครื่องทำน้ำอุ่น
แอร์หนึ่งเครื่องทำน้ำอุ่นสอง
โอ้โหเนี่ย
ถือว่าคุ้มมากๆนะอันนี้เสร็จถัดจากห้องนอนที่3นี่ ห้องน้ำนี่ห้องน้ำส่วนกลาง ก็ติดตั้งระบบเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับ ห้องน้ำก็จะแยกโซนเปียกแห้ง เรียบร้อย สุขภัณฑ์ก็อย่างดีนะครับนี่ใหม่กิ๊กกิ๊ก วางสัดส่วนห้องน้ำไว้ได้ดีมาก ห้องน้ำแต่ละห้องที่ใช้สอยภายในบ้านครับบอกได้เลยว่ากว้างขวางนะครับ
โอ้สบายนะพื้น
ครับผม
อย่างที่เขาบอกตัวนี้ที่ดิน ผมว่า74ตารางวากับตัวติดถนนหลักเนี่ย ใหญ่มากนะ
ครับผม
กำลังดูแลแบบโล่งๆอยู่กันแบบสบายๆเลยถ้าคุณจะมาเติมโรงจอดรถเองไอ้ส่วนลด100,000เนี่ย
ใช่
คุณทำได้เลย
ครับผม
แต่ถ้าบอกว่าที่จอดรถใช้รถคัน2คัน มีอยู่แล้วที่จอดรถในตัวบ้านนะแต่ถ้าต้องการเพิ่มไอ้ตัวส่วนลด100,000 เนี่ยได้เลย
ถัดจาก ห้องนอนห้องน้ำคราวนี้เลยนี่บ้านดีต้องอยู่ดีกินดีครับมาในห้องครัวเลยครับ
ครับ
เขาบอกเลยครับ ภายในบ้านต้องมีห้องครัวครับเพื่ออะไรเพื่อจะได้มีกินมีใช้นะครับนี่เป็นห้องครัว ค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นครัวบิวปูนนะครับซึ่ง ตกแต่งเรียบร้อยพร้อมใช้งานแต่ที่สำคัญ แถมชุดเตา แล้วก็ชุดดูดควันอีก
ชุด ใช่
ครับผม
ครัวก็เป็นบิวปูนเนาะสวยๆเป็น
ครับ
top ด้วยกระเบื้องแกรนิโต้สีดำด้านบนนะครับดูแลง่ายนะแล้วก็เป็นตัวแปะข้างนี่ก็เป็นลายไม้นะครับแล้วก็มีประตูบานพงบานพับอันนี้ฟังก์ชันการใช้สอย
ครับผม ถือว่าครบครัน
ครบๆนะครับ
ก็กำลังยังมีต่อเติมตอนนี้ระบบน้ำอยู่
ถูก
ช่างก็มาติดตั้งปั๊มน้ำให้ตอนนี้
เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้านกันหน่อย
ครับผม
นิดนึง
ห้องครัวนี่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ
เฮ้ย ตกใจเลยอะหลังบ้านเขาต่ออันนี้ไว้ให้ด้วยพี่โอ
ครับผม
โอ้โห
หลังบ้านก็จะมีระเบียงนะครับนี
โอ้โห่
มีระเบียงหลังบ้าน โอ้โหอันนี้ครับท่านใดเนี่ยนี่เขาเพื่อ
ทุกทีเนี่ยเอาอันนี้เอากันเรื่องจริงนะ
เขาจะเป็นบันไดลงนะ
ทุกทีจะเป็นบันไดลงมาเลยนะแต่นี้คือเขายกพื้นตรงด้านหลังบ้านเนี่ยยกขึ้นมาให้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นเทปูนทางเดินรอบด้านบ้านได้ไว้เลยโอ้โหคุ้มนะครับหลังนี้นะครับ
ครับผม ครับ นี่ไงอย่างที่ผมบอกอะปั๊มน้ำชุดปั๊มน้ำเขาแถมให้
นี่
กำลังติดตั้งเลย
โอ้โหถังน้ำ1,000 ลิตรนะครับเป็นของ DOS นะครับ
ครับผม
DOS นะครับแล้วก็ตัวชอบตรงหลังบ้านเนี่ย
นี่ครับผม
เฮ้ยเขาใส่ใจรายละเอียดนะเพราะตรงด้านหลังบ้านเนี่ยเราใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะตรงเนี้ย
ใช่ใช่เนี่ย
เพราะไม่ต้องไปเสียเงินมาทำเองอะตรงเนี้ย
ใช่
แถมไว้ให้เลย
ก็จะเป็นซักล้างหรือใครอยากจะมาต่อครัวเพิ่มกันแล้วแต่
นะครับ ถูกต้องนะครับมาเผื่อท่านใดเพิ่งเข้ามาครับพี่โอผมขอรายละเอียดสักหนึ่งรอบเดี๋ยวเราพาเดินไปปิดตรงหน้าบ้านมา
ครับผม ครับผม
ลองเว้นมา
สำหรับบ้านหลังนี้นะครับทาง AM Asset นะครับ
ลองเว้นไปเดิน ไป พาไปตรงนู้นเลย
พาเข้าชม
ครับ
บ้านครับเป็นบ้านเดี่ยวโครงการท่าทองนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับบนเนื้อที่74ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านครับอยู่ประมาณ120ตารางเมตรนะครับ
ครับ
บ้านหลังนี้ค่อนข้างจะใหญ่มากสามารถจอดรถได้ถึง3คันเลยทีเดียว
โอ้โห
สำหรับหลังนี้นะครับ ใครที่มาเข้าชมเข้าดูนะครับห้ามพลาดกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อ ญาติเพื่อนฝูงพี่น้องสนใจนะครับเพราะว่ากับราคาแบบดีมากราคานี้ดีมาก
ไม่ ทดสอบความแข็งแรง ใช่ก็
ครับผม
นี่แหละครับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวมือหนึ่งนะครับเอาไว้ใช้อยู่กับครอบครัวสำหรับหลังนี้ใช้สามารถต่อยอดทำธุรกิจได้ด้วยนะ
ครับผม
ร้านค้าร้านอาหารขายของโฮมออฟฟิศเพราะทำเลติดถนนหลักด้านหน้าติดถนนเส้นเป็นเส้นลาดยางด้านข้างเป็นถนนซอยนะครับ
ครับผม
ติดถนน2ด้านด้วยกับส่วนลด 100,000 บาท นะครับเป็นโอกาสที่ดีสุดคุ้มสำหรับใครที่กำลังคิดจะมีบ้านนะช่วงนี้นะตอนนี้
ครับผม
นะครับ ต้องฝากหลังนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าท่านใดที่งบจำกัด
ครับผม
ต้องการ งบแบบไม่สูงมากมีหลังกลางนะครับ2,250,000ลดเหลือแค่2,150,000รับส่วนลด 100,000 เหมือนกันแล้วก็ฟรีทุกอย่างเหมือนกัน
ครับผม
นะครับ มีที่ไหนพี่ซื้อบ้านแถมเงินแสนนะ
ก็ ใช่ นอกจากแถมเงินแสนอ่ะ อุปกรณ์ไฟฟ้าก็สามารถก็คือติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วครับผม
ใช่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนะครับ
ก็ท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อมาที่เบอร์โทร 0892150022 หรือเบอร์ที่สำนักงานนะครับ
ครับ
055441456 หรือจะเป็นช่องทาง Line แอด Facebook Inbox หรือ Instagram ก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับ
ครับ ใช่
ครับผม
นะครับก็
แล้วที่สำคัญทาง AM Asset ของเรานะครับมีบริการยื่นขอสินเชื่อให้ฟรีนะครับทุกคนไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเสียเวลามา
ถูกต้อง
ที่ AM ที่เดียวจบ
ใช่
ครับผม
ก็สำหรับท่านใดที่สนใจหลังนี้รีบมาจับประจองกันเพราะโปรโมชั่นแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับเหลือเพียง
ครับผม
2 หลังสุดท้ายเท่านั้นนะครับ แล้วก็นัดเข้าชมบ้านจริงได้เลยนะครับ ติดต่อทีมงาน AM assets นะครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกพร้อมเปิดบริการให้ดูรีบจับรีบจองกันนะครับยังย้ำอยู่คำเดิมครับ AM assets นะครับ ราคาโดยตรงจากเจ้าหลอก <laughs> จากเจ้าของทุกหลังทุกแปลงนะครับ
เจ้าของครับผม
แล้วก็บริการดูแลเรื่องสินเชื่อให้ฟรีครับผมนะครับ ฝากหลังนี้ไว้ด้วยนี่ครับ
ครับผม
2,490,000นะลดไปอีก100,000แถมของแถมเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ห้ามพลาดครับผม ครับ โอเค ก็ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆ
ครับ
มีบ้านสวยๆแบบนี้ครับ ก็ไปกดติดตามทุกช่องทางของ AM assets ไว้ด้วย
ครับ
นะครับ รับประกันว่า คุ้มแน่นอนนะครับ
โอเค
ไปเดี๋ยวผมไปแปะลิงก์ภาพมุมสูง
ครับผม
กับทำเลกับที่ตั้งไว้ให้ในใต้โพสต์แล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับเดี๋ยว
ครับ เอาไปอย่างนี้เลย
<laughs> ครับผม
<laughs>